คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับวันนี้แอดมินก็มาเชียร์กับน้ำเชียร์กะจะมานำแนวทางเลขของป้าเล็ก
ค่ะ
หาเลขของปู่ธุดงค์เนาะ
ปีนี้คือหลุดดูเถอะค่ะท่านผู้ชม
ครับ ยังครับผม
เนาะ ปีที่แล้วนั้นน้ำเชี่ยจำได้ว่าหลุดสามงวดค่ะเทียสิมาหลุดสามงวดดิเถ่า
กับ ครับ
จากเลาะๆกลางปีเลาะกลางมาอีกจนสิ้นปีเนาะเถ่า
แม่นครับผม
อันนี้ต่อเนื่องกันเลยค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าพี่น้องเพิ่นขอมาเนาะ
ครับ
ค่ะว่าเลขมันมีเขามีหลุดอ่าลงให้แน่ค่ะ
ครับก็
จัดไปเนาะ
จัดไปก็ได้มาฝากพี่ฝากน้องเป็นแนวทางคือเก่าครับผม
ค่ะ
และก็อีกแนวทางหนึ่งก็คืออ่าอยู่ในคลิปเดียวกันนะครับผมก็คือเลขของปู่ธุดงค์แรงไม้ที่ขอกับต้นตะเคียนเนาะ
ค่ะ
ครับ
ล่าสุดที่เพิ่นให้สี่ห้าศูนย์
สี่ห้าศูนย์แล้วก็สองศูนย์ล่างครับผม
ค่ะ พี่น้องเพิ่นกะอ่าถามหาสมุดบัญชีปู่
ครับ
แล้วก็ถามหาตัวเลขปู่ค่ะน้ำเชี่ยสิบอกพี่น้องในคลิปนี้เด้อค่ะอ่าปู่เพิ่นบ่รับโทรศัพท์ค่ะ
ครับ
เพิ่นอยากโทรมาตอนใดงวดใดเพิ่นสิโทรมาเองแม่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ก็แปลกอยู่ดีเนาะค่ะ <laughs> ค่ะ เพราะว่าปู่เพิ่นก็อ่าในคลิปน้ำเชี่ยก็มีที่ว่าอันเบอร์โทรเพิ่นเอาถิ่มบัดเพิ่นก็ไปนำหาเบอร์โทรน้ำเชี่ยมาค่ะ
<laughs> ครับ
เพิ่นก็โทรมาบอกเลขก็เข้าค่ะอ่า
อันสำหรับคลิปนี้ที่ต้องเอาปูมานำเสนอเพราะว่าเลขอ่าตะเคียนเนาะเลขของแม่ตะเคียนนี่ปู่เคยบอกตลอดครับผมว่าถ้าบ่ออกงวดว่างหันก็จะถิ่มครับผม
ค่ะ
ต้องต้องตามต่อครับผม
อันเอาง่ายๆเลขเพิ่นคือปู่แม่สอดเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เลขออกตามหลังค่ะคืออาจารย์แตกค่ะ
ครับ แม่น
งวดว่างหันของปู่กะสี่ห้าศูนย์
สี่ห้าศูนย์นะครับผม
ค่ะ อาจสิมาออกเป็นงวดนี้ อันนี้เป็นแนวทาง
ครับ
อ่าเพื่อว่าพี่น้องลืม
แม่นอยู่ครับผม
ค่ะบ่คิดพ้อเนาะ
ครับ
ค่ะอาจจะเป็นสี่ศูนย์ ห้าศูนย์บนล่างจังซี่ค่ะท่านผู้ชมสี่ห้าบนล่างเนาะ
ครับ แม่นครับผม
ค่ะ
ก็เอามาอ่าย้ำเตือนให้พี่น้องได้บ่บ่ให้ลืมเลขตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะครับผม
ค่ะ อันน้ำเชี่ยสิเว้าอยู่ในคลิปนี้ถ้าปู่เบิ่งอยู่ปู่กะรับสายน้ำเชี่ยในเด้อค่ะกับเก่ามาเชียค่ะ
ครับ
อ่าปกติปู่กะโทรมาหาเองเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ
งวดว่าหันกับปู่โทรมาหาครับผม
ค่ะโอ้ยหาอันเบอร์โทรน้ำเชี่ยตั้งโดนซิมเอาถิ่มปู่
ครับ
ค่ะเข้าอีหลีค่ะพี่น้องเพิ่นก็ถามสมุดบัญชีมาเด้อค่ะปู่เพราะว่าเพิ่นได้ถูกนำค่ะ
ครับ ครับ
อ่า โทรหาน้ำเชียได้เด้อค่ะปู่
ครับผม อ่า แล้วก็ที่เกริ่นไว้เมื่อกี้เนาะเลขป้าเล็กก็ลองไปเบิ่งได้อครับผมสำหรับงวดนี้ก็อย่าเผลอเด้อครับพี่น้องเนาะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็ได้มาแล้วล่ะครับผมแต่ว่าคลิปนี้บ่ได้สัมภาษณ์ป้าเล็กครับผม
ค่ะ
ครับ เอาเดี๋ยวไปรับชมกันเลยเนาะน้ำเชี่ย
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมไปเบิ่งกันเลยเด้อค่ะ
ครับเลขป้าเล็กอำเภอเพ็ญเด้อครับพี่น้องเลข
ค่ะ
ที่ป้าเล็กก็ได้มานำปู่ธุดงค์
ค่ะ
คือกันครับผมงวดนี้นี่แหละพี่น้องเนาะศูนย์กับเก้าครับผมบนล่าง
ค่ะ บนล่างเด้อค่ะท่านผู้ชมของป้าเล็กอ่างวดนี้คือสิบ่หลุดดอกเนาะเฒ่า
ครับ ครับบ่น่าหลุดครับผม
ค่ะ
เลขงวดนี้งามอยู่ครับผม
ศูนย์กับเก้าบนล่างค่ะ พี่น้องเพิ่นรู้อยู่ว่าเลขป้าเล็กมันบ่ฟิกบนหรือล่าง
ครับ แล้วก็พี่น้องอาจจะสงสัยว่าเคยกอดกันมาบ่
เคย
ครับนานๆที่นะครับผม
ค่ะ
นานๆที่อาจจะกอดกันมา
ค่ะ
หรือว่าอาจจะเป็นงวดนี้ก็บ่รู้นะครับผม
<laughs>
<laughs> ครับ
เอานี่บ่เฒ่า
อันนี้งวดอ่ะงวดว่าหันได้ครับผมเลขของปู่ธุดงค์ครับ
ค่ะ
ตัวนี้ออกไปแล้วเนาะ
แม่น
สองศูนย์ปูให้เต็มๆเลยครับผม
ค่ะ
ส่วนเลขขอกับแม่ตะเคียนสี่ห้าศูนย์นี่อาจจะมาออกงวดนี้คือจังไหนก็ลองพิจารณาเบิ่งได้ครับผมนี่แอดมินกับมาเชียร์ก็เขียนให้พี่น้องใหม่อีกครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะ ค่ะ
ระวังเลขตัวเดิมของปู่ครับผม
ค่ะ โทรมาบอกน้ำเชียร์แหน่เด้อปู่คันได้เบิ่งคลิปนี้แล้วค่ะพี่น้องเพิ่นรอคอยค่ะ
ครับ
เพิ่นก็ถามหาสมุดบัญชีปู่เอ่อน้ำเชียร์ก็อยากให้ปู่อ่า มาให้เลข
คือเก่าเนาะ
แม่นอยู่
ครับผม แต่ว่าถ้าจังใดคิดว่าปู่ก็ยังอยากให้เอาเอาตัวนี้ไว้ให้เก่านะเชีย
แม่นเพิ่นมาสัมภาษณ์เพิ่นก็สิว่าอย่าถิ้มตัวเก่าข้อยเด้อเพิ่นก็สิว่าจั่งซั้นคือเก่า
ครับ แม่นครับผมแอดมินของมาเชียร์ก็เลยติดต่อปู่บ่ได้ก็เลยขออนุญาตเอาเลขตัวเก่าปู่มาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี อ่าเตือนความจำด้วยครับผมครับ
ศูนย์คือหลายแท้งวดนี้เนาะแต่ว่าศูนย์ก็ไปชนป้าเล็กอีกเด้อเฒ่า
ครับ ศูนย์เป็นเลขส่วนเป็นเลขได้ครับผม
อืม
สี่ศูนย์ห้าศูนย์สี่ห้าครับผม
ค่ะ อย่าสุกอย่าปัดเด้อกองฉลากให้ออกตรงๆเลย
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เก็งกันไว้หลักศูนย์หลายเนาะเฒ่า
ครับผมเอากัดลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องสำหรับเลขของป้าเล็กและก็เลขของปู่ธุดงค์ครับผมนำมาฝากพี่น้องน้ำเชี่ยตอนนี้มักเลขตัวใดครับผม
เนาะ ตอนนี้มักเลขอัน พ่อค้าลอตเตอรี่จับกันกับอ่าปู่บุรีรัมย์เลขล่างเนาะเพิ่นให้หนึ่งกับเก้า
อืม ครับ
แล้วเอาไปจับห้ากับศูนย์ข้างล่างค่ะ
ฟังไว้เด้อพี่น้อง
มักที่สุดนี่ตอนนี้ก็คือ อันพอนครนายก
อ๋อ ก็ยังก็ยังเหนียวแน่นคือเก่าอยู่
<laughs> ยังเหนียวแน่นอยู่เพราะว่าแต่ว่ากระถาบอันอ่าพอสำเนียงที่เฒ่าเลขลูกสาว
ครับ อ๋อต้องรอวันสุดท้ายได้อครับผมเพราะว่าเลขแบบนี้เป็นที่รู้กันครับผม
แม่น ค่ะ เลขลูกสาวพอสำเนียงงวดนี้สิมาแปลกดิเฒ่า
พอสำเนียงเกินไว้บ่
แม่น
<laughs>
<laughs> สิมาแปลกลูก
แปลกจังได๋ก็ขอให้เขาคือเก่าเด้อครับพ่อครับ
แม่นอยู่ค่ะ
พี่น้อง เอฟ ซี ก็รอรับชมอยู่ครับผม
แต่ว่าน้ำเชี่ยย่านงวดนี้มีหนึ่งแหมค่ะท่านผู้ชม เป็นหยังคือมีหนึ่งติเฒ่าเมื่อคืนก็ฝันเห็นงูเหลี่ยม งูเหลี่ยมไหลยำบัดนี้ข้อยเอาไม้ขีนตกลงน้ำพู้นน่ะ
โอ้ เก่งจังเลย
แต่มันบ่กัดเนาะ
บ่กัดนะครับผม แต่ว่างูดุร้ายอยู่งูเหลือม
ค่ะ
อันก็ลองพิจารณาเบิ่งได้ครับผม
จานเลขออกหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะเอ้าเดี๋ยวเฒ่า
อืม
ในคลิปนี้ขอพาพี่น้องไปเบิ่งเลขหลวงปู่สวงปฏิทินป่ะ
อ๋อ ก็ดีเหมือนกันครับผม
เนาะป่ะไปเบิ่งดูเฒ่า
พี่น้องจะเห็นบ่น้อ
ใส่ละเฒ่า
นี่ครับผม
เดี๋ยวเบิ่งเดือนกันถูกบ่ถูกอยู่
ถืออยู่ครับผม มิถุนายน
ค่ะ
เมื่อวันที่สิบหกครับผม แหมเจ็ดสามเหมือนกึ่งเลย
ไล่ในเฒ่า
เจ็ดสามสี่แปดบ่
เจ็ดสามสามสี่สี่แปดแปดห้าค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เลขสามตัวเจ็ดสามสี่สี่แปดห้า
โอ้สี่แปดห้าคืองามแท้
เออเนาะเฒ่า
เอาเจ็ดสามก็งามเอามีแต่เลขงามๆ
อืมแต่ว่าไปเขียนให้พี่น้องเบิ่งในเด้อเฒ่า
ครับ เอาไปรวมในคลิปนี้เลยเนาะ
แม่นอยู่
ครับผม ไปเบิ่งน้ำกันครับผม
ค่ะอ๋อค่ะท่านผู้ชมเขียนให้แล้วค่ะ
ครับผม
อ่าเลขปฏิทินปู่สวงเนาะ
ครับ
ค่ะงวดตอนเฮาลงคลิปงวดว่าหันที่เฒ่ามันไปออกย้อนหลัง
แม่นอยู่ครับผม ออกย้อนหลัง
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้กับบ่แน่ได้อครับผม งามงามเลขชุดนี้งาม
ค่ะ สามเอ้ยเจ็ดสามสี่สี่แปดห้าตัดเด้อค่ะท่านผู้ชมเจ็ดสามสามสี่สี่แปดแปดห้าเนาะ
ครับผม
ค่ะอันนี้ก็เลขปู่พระธุดงค์
ครับ
เลขเก่าเพิ่นมันสอบตามหลังเนาะ
ครับผม
ค่ะอันนี้ก็เลขวิ่งพระธุดงค์ให้ป้าเล็กมาเนาะ
ครับ
ค่ะศูนย์กับเก้าปู่เพิ่นก็ให้ สี่ห้าศูนย์เลขเก่าเพิ่นค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
ก็มีเลขปู่สวงปฏิทินมาฝากพร้อมได้ครับผม
ค่ะ แต่ว่ามาเบิ่งชุดเก่าดูเถ่า
เอาไปเบิ่งชุดเก่าครับผม
ข่อยย้านมันหลายลอยออก
ชุดเก่าคือวันที่หนึ่งเนาะ
แม่น เอาเถ่าสี่แปดมันตรงกันเด้แม่นบ่
แมนสี่แปดออกอ่านมาซ้ำกับสิบวันที่สิบหกอยู่ครับผม
เนาะสี่แปดแล้วก็มาสี่สามอีกเนาะเถ่าเนาะ
ครับ
หกสามวันที่หนึ่งมันมีหกสามเขาเจ้าเกณฑ์หกสามไว้อยู่ที่เถ่านี่ล่ะเลขสุดเก่ามันสิลอยออก เอาค่ะท่านผู้ชม
สำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางมือเด้อครับผมเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับผมที่นำเสนอมาสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้เอ็ดมินกับมาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ถูกหวยเรื่องเงินไปนับกันเด้อครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ